สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้น้องมุกได้บุฟเฟ่ไม้ไผ่เลยนะครับผม นะครับผม น้องมุกวันนี้ได้กินบุฟเฟ่ไม้อ่าต้นไผ่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ใบไผ่เต็มเลยนะครับผมนี่นะครับผม กินแบบ อิ่มหนำสำราญเลยนะครับผมวันนี้แบบบุฟเฟ่เลยนะครับผม ให้กินแบบจุๆใจไปเลยนะครับผม ยืนกินแบบ นะครับผมวันนี้พ่อควานก็ไปตัดมาจากบ้านแม่ควานนะครับผม บ้านยางบ่อพิลมนะครับผม กินแบบบุฟเฟ่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเช้านี้นะครับผม กินแบบบุฟเฟ่เลยนะครับผม ต้นไผ่นะครับผม กอหนึ่งนะครับผมตัดทิ้งอ่าเขาตัดออกเขาให้ตัดออกนะครับผม ทางกอเลยนะครับผม นี่นะครับผม สวยๆนะครับผมต้นไผ่สวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับผม เอ่อ มาโน่นครับผมขยะนะครับผม ได้มะพร้าวอีกทรายหนึ่งนะครับผม อันนี้เขา ผลไม้ของคุณพ่อวัดนะครับผม ยังไม่ได้ให้น้องมุกทานนะครับผม มุกได้กิน อ่าต้นไผ่อยู่นะครับผม น้องมุกยังกินต้นไผ่อยู่นะครับผม เรากินต้นไผ่เสร็จเดี๋ยวจะให้น้องมุกได้ทานนะครับผมเพราะว่าเมื่อเช้านี้ตื่นไปไปตัดเลยนะครับผม ตื่นเช้ามาขึ้นมานะครับผม หลวงปู่ดู ครับผมนี่ก็ผลไม้ของหลวงปู่ดูนะครับผม ที่คุณพวัตได้ เป็นสะพานบุญให้นะครับผม หลวงปู่ดูนะครับผมหลวงปู่นะครับผม มาดูน้องมักน้องมุกกินต้นไผ่นะครับผม นะครับนี่ก็ต้นสับปะรดนะครับผมที่เรา สั่งมาให้น้องนะครับผม ต้นกล้วยก็ยังเหลือนะครับผมไม่กล้าให้น้องกินเยอะนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศบ้านน้องมุกนะครับผม ตอนเช้านะครับผมเราไปเดินไปแต่เช้านะครับผมไปตัดตอนเช้านะแต่เช้าเลยนะครับผม กลับมาก็ให้กินแบบบุฟเฟ่เลยนะครับผมเอาเปล่าเอาไว้ไม่ได้ไม่นานนะครับผมเดี๋ยวใบจะเหี่ยวจะแห้งนะครับผม เดี๋ยวน้องก็จะไม่กินนะครับผมถ้าใบแห้งแล้วก็จะไม่กินนะครับผม อืม โอ้ ได้กินแบบบุฟเฟ่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผม แบบกินแบบจุใจเลยนะครับผม นี่ครับผมต้นไผ่แบบ กอหนึ่งเลยนะครับผมที่เราไป ตัดมากับแม่ควานนะครับผมบ้านยางบพิลมนะครับผมบ้านของแม่ควานนะครับผม ก็ได้กิน กินน้ำสำราญครับผมวันนี้แบบกินแบบ กินแบบจุใจเลยนะครับผมตอนเย็นก็จะไปตัดหญ้าอีกนะครับผม หาหมดแล้วนะครับผม น้องมุกจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันเลยสวัสดีค่ะ จ๋าหวานหวาน จุบดีๆ เสียงดังๆ ครับนี่นะครับผมน้องมุกนะครับผม บรรยากาศวันอ่าตอนสายๆของวันนี้นะครับผมสายๆนะครับผม เราไปตัดแต่เช้าเลยนะครับผมเพิ่งตัดเสร็จก็เพิ่งมาแล้วครับผม ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับผมนี่ก็ จะเก้าโมงแล้วนะครับผม เก้าโมงกว่าแล้วนะครับผม เลือกเลยนะครับผมวันนี้เลือกแบบอ่า อยากกินต้นใบอ่อนใบแก่นะครับผมเลือกเลยนี่ครับดูสิครับผมใกล้ๆครับอ่าใกล้ๆไม่กินนะครับผมอยากกินไกลๆเนี่ยจะดึงไกลๆมากินโคน โอ้ อ่านะครับผม มีเยอะก็เลือกนะครับผม ยืนกินบายใจเลยนะครับผมไม่ต้องไปไหนนะครับผมตอนเย็นเดี๋ยวก็พาเดินเล่นนะครับผม ตอนอ่า แดดลมลมตกนะครับผมเย็นๆก็พาเดินเล่นนะครับผม เช้าก็อยู่แต่ในบ้านนะครับผมตอน เช้าก็อยู่แต่ในบ้านนะครับผม นี่นะครับผม กินแบบสบายใจนะครับผม อ่าไผ่นี้ไม่มีน้ำนะครับผมต้นไผ่นี้ไม่มีน้ำนะครับผม ไม่บาดมือน้องนะครับผมไม่บาดนะครับผม เพราะว่าต้นไผ่นี้ไม่มีน้ำเลยนะครับผมเป็นไผ่อ่า ไผ่ที่ไม่มีน้ำนะครับผม ที่บ้านแม่ควานเขาปลูกไว้หลังบ้านนะครับผมเลยตัดออกนะครับผม หลังสวนนะครับผมก็เลยตัดออก ก็เลยเขาบอกให้มาตัดนะครับผมก็ได้ต้นได้มะพร้าวมาทลายหนึ่งนะครับผม มะพร้าวน้ำหอมที่แม่ควานปลูกไว้นะครับผม ดูน้องกินบายใจนะครับผม กินอิ่มก็นอนหลับสบายนะครับผมกินอิ่มนอนหลับสบายนะครับผม ตอนเย็นก็เดินออกกำลังกายนะครับผมเดินยืดเส้นยืดสายนะครับผมจะได้ไม่เครียดนะครับผมน้องมุกนะครับผมถ้าน้องมุกยืนอยู่ที่เดิมนะครับผมยืน อ่าอยู่แต่ในที่เดิม นะครับผมหลายๆวันนะครับผมน้องก็จะเครียดนะครับผมเพราะว่า <coughs> พ่อควานก็ ไปต่างจังหวัดมาเพิ่งกลับมานะครับผมก็เมื่อวานก็ไปวันงานวันเกิดของน้องพิมพ์นะครับผมก็ได้เดินเถอะ ก็ได้เดินไกลนะครับผมเดินไปเจอเพื่อนๆนะครับผมเดินไปเจอ เพื่อนๆช้างหลายๆเชือกนะครับผมน้องก็ดีใจนะครับผม น้องได้ไปเจอเพื่อนซีนะครับผมที่ติดกันที่สนิทที่ อยู่ด้วยกันนะครับผม ได้อยู่กันด้วยกันแค่ไม่กี่วันนะครับผมแต่ติดเขานะครับผม เดินตามเขาแบบต้อยๆเลยนะครับผม มากลับบ้านเดินวิ่งตามเขานะครับพอแยกทางนะครับผม วิ่งตามเขานะครับผมไม่อยากกลับบ้านนะครับผม อยากไปอยู่กับน้องสร้อยเพชรนะครับผม เลือกกินแบบสบายใจเลยนะครับผมวันนี้ เมื่อคืนเมื่อวานก็ไปเจอ ช้างหลายเชือกก็ไปเจอลูกช้างก็ไปชอบลูกช้างเขานะครับผมก็ไปชอบอ่าไป อยู่แต่กับไอ้ น้องเล็บทองนะครับผมคืนอ่าเมื่อวานนะครับผมก็น้องเล็บทองน้อง อ่าเมลองดาวอ่าน้อง น้ำเพชรมงคลนะครับผมเพชรมงคลนะครับผม ก็น้องขวัญใจนะครับผมขวัญใจเมืองสุรินทร์นะครับผม เจอหลายๆเชือกนะครับผม แต่จะอยู่ส่วนมากก็อยู่กับสร้อยเพชรนะครับผม <coughs> รู้ว่าว่าได้ไปบ้านน้องบัวนะครับผมน้องมุกวิ่งเลยนะครับผม รู้ว่าจะได้เจอน้องอา น้องสร้อยเพชรนะครับผม ออกจากบ้านได้ก็ ไปเดินอ่าไปกับกลุ่มของอ่าคุณปู่ทองคำนะครับ ตอนแรกก็เดินอยู่ข้างหลังเขานะครับผมเนี่ยก็รู้ว่าได้ไปบ้านน้องบัววิ่งไปก่อนเลยนะครับผมเดินนำหน้าไปก่อนเลยก่อนถึงบ้านน้องบัวก่อน อ่าก่อนเขาเลยนะครับผม ก็ไปก็มีแต่ชุดสวยๆนะครับผมของเราก็เป็น ช้างที่ไม่มีชุดนะครับผมก็ สวยไปอีกแบบนะครับผม มาดูน้องมุกกินต้นไผ่นะครับผมวันนี้ก็บุฟเฟ่นะครับผม ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะครับผมให้รับชมรับฟังนะครับผม มาดูน้องมุกกินใบไผ่แบบบุฟเฟ่นะครับผมวันนี้ เดี๋ยว วันนี้วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะได้ดำนาแล้วนะครับผม พรุ่งนี้พอควานไม่ควานก็จะได้ดำนาแล้ว นี่นะครับผม ก็ฝั่งทางนี้เราก็เริ่มปลูกผักกินแล้วนะครับผมเริ่มปลูกผักกินแล้วนะครับผม อันนี้ตะไคร้นะครับขึ้นสวยมากเลยนะครับผม ตะไคร้นะครับผม นี่เพิ่งได้ต้นมะนาวมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะปลูกต้นมะนาวแล้วนะครับผม นี่นะครับผม กะเพราก็มีนะครับผมกะเพรานะครับมะเขือนะครับผม ทางนู้นก็ต้นกล้วยนะครับผม อ่าผมทางนู้นก็เป็น เสาทำเทปูนให้กับน้องได้ถูตัวนะครับผมน้องมุกถูตัวนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับผม ยังเหลืออีกครึ่งนึงเลยนะครับผมต้นมะขามนะครับผมเดี๋ยวจะเอาต้นขนุนนะครับผมต้นขนุนจะไปปลูกปลูกฝั่งนู้นนะครับผมปลูกต้นขนุนต้นมะม่วงมานะครับผม นี่นะครับผม ก็อยู่อย่างพอเพียงนะครับผมนี่ได้ต้นมะมะมะนาวมาแล้วนะครับผม นี่ก็ขานะครับผมต้นขาใหญ่นะครับผม ตะไคร้นะครับผม นะครับผม ถ้า ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเราของเราด้วยนะครับผม ช่องพังน้องมุก Family นะครับผมน้องมุกจ๋าสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแล้วคนสูงสวัสดีค่ะก่อนแล้วสวยๆหน่อยจะกินต้นไผ่แล้วจ้าสวัสดีค่ะ